สวัสดีครับ วันนี้มาประกาศให้รู้จักพรรคม้ามืดนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ของการแข่งขันก็ย่อมจะต้องมี ม้ามืดนะของการแข่งขันนั้น อยู่ๆก็ โผล่มาเลยอย่างเงี้ยไม่มีใครรู้จัก มาก่อนอยู่ๆก็โผล่มาแล้วก็เข้าโค้งสุดท้ายเลย ไอ้แบบเนี้ย จะมีอยู่แทบทุกวงการที่มีการแข่งขัน รวมทั้งการแข่งขันทางการเมืองก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นที่นี่จะมาแนะนำ พรรคมามืดนะมามืดนะแล้วมาโค้งสุดท้าย แต่ คราวนี้จะมาแบบ2โค้งสุดท้าย ซึ่ง ก็ควรจะเริ่มตั้งแต่ 1 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันแรงงานนั่นเอง เพราะจะเชิญชวนคนแรงงาน ซึ่งมีจำนวนมาก ซึ่งคนแรงงานก็ประกอบ ไป หลายสาขาอาชีพนั่นเองนะซึ่งเป็นคนแรงงาน มารวมกับวัน นี้วันผู้สูงอายุวันที่ 13 เมษายนรวมผู้สูงอายุ เอาไปรวมผู้ ถือบัตรสวัสดิการคนจนอีกก็เรียกว่าจะเป็นจำนวนใหญ่ทีเดียว นะ เพราะฉะนั้นก็แจ้งให้คนจำนวนใหญ่เหล่านี้ แล้วก็รวมทั้งคน ที่ไม่อยู่ใน3กลุ่มนี้นะก็เรียกว่าเป็นคนไทยกลุ่มใหญ่ รวมกันหมดแล้วนะก็เป็นกลุ่มใหญ่นั่นเองที่ควรจะต้องรู้จัก พรรค มามืดนี้นะ และพรรคมามืดนี้ เป็นพรรค ต้องการส่องโค้งตั้งแต่ จริงๆตั้งแต่วันเกิดประเทศไทยคือวันที่ 21 เมษายนปี 66 แต่ว่ามันมา อีก 9 วันก็เป็นวัน ที่ 1 พฤษภาคมวันแรงงานแล้ว เพราะนั้นก็ กว่างานผมจะออกกว่าคนจะรู้จักก็อาจจะต้องช้าไป จนถึง วันที่ 1 พฤษภาคมนั่นแหละก็ควรจะเป็นวันที่เหมาะ นะฮะเพราะนั้นมันก็จะเหลืออยู่แค่2อาทิตย์เขาเรียกเป็น2โค้งสุดท้าย ที่พรรคมามืด น่าจะ เป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความสนใจ ก็เหมือนกับได้รับการพูดถึงแล้วก็แซงขึ้นมาที่จะเป็น ผู้ชนะ ก็คือได้เสียงท่วมท้นนั่นเอง เพราะพรรคมามืดนี้ มีเบอร์เรียบร้อย เบอร์นั่นคือเบอร์โหวตโน เบอร์โหวตโนพรรคม้ามืด นะแล้วพรรคม้ามืดที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า พรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ หรือถ้าเรียก เป็นตัวพรรคเลยตัวตนพรรคลักษณะของตัวพรรคที่แท้จริงก็เรียกว่าพรรค ทะเบียนบ้านนั่นเองเพราะในสมุดทะเบียนบ้าน นะในสมุดทะเบียนบ้าน นะ มีรายชื่อของลูกบ้านแต่ละคนแต่ละบ้าน และลูกบ้านนั้น เป็นเหมือนกับเป็น สมาชิกพรรค โดยอัตโนมัติดังนั้นลูกบ้านทุกคนที่มีบัตรประชาชนก็เป็นสมาชิกของพรรค ทะเบียนบ้านไปโดยปริยาย นะเป็นแบบนั้นนะและพรรคทะเบียนบ้านนี่แหละครับเป็นพรรคที่จะเป็นม้ามืด นะมาแซง2โค้งสุดท้ายนี้ ตอนนี้ พรรคคนรวยทั้งหลายที่ลงทะเบียนใน รัฐธรรมนูญนะ ก็ได้ประกาศตัวประกาศตนไปแล้วสื่อก็ได้เสนอไปแล้วเยอะแยะมากมาย จนกระทั่งมาถึงวันปีใหม่ไทยวันนี้วันที่13เป็นวันผู้สูงวัยและเป็นวันปีใหม่ไทย นะ ก็มีคนคนหนึ่งที่เป็นโสดาบันธิปไตยมาประกาศ ให้ของขวัญแก่ เจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านที่มีสมุดทะเบียนบ้าน ให้ของขวัญ โดยประกาศให้สมุดทะเบียนบ้านเป็นตัวพรรคการเมือง มาประกาศนะ ให้สมุดทะเบียนบ้านเป็นตัวพรรคการเมืองนี่คือการให้ของขวัญของผู้เป็นโสดาบันธิปไตย มาประกาศแจ้งว่าสมุดทะเบียนบ้านนะ เป็นตัวพรรคแล้ว เป็นพรรคการเมืองและเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดและมีเสียงสมบูรณ์ในตัว จนไม่ต้องไปเลือกตั้งจนไม่ต้องจัดการเลือกตั้ง มีเสียงสมบูรณ์ในตัว ใช้การสถาปนาตัวเองไม่ต้องไปเลือกตั้งใช้การสถาปนาตัวเอง เพียงแต่ให้ลูกบ้านนั้นประกาศจุดยืน ก็เพราะว่าใน สมาชิกพรรค ทะเบียนบ้านเนี่ยลูกบ้านนะทุกคน มีบัตรประชาชนก็ให้ ลูกบ้านนำมาแสดงตัวตนว่า เป็นสมาชิกพรรคของครอบครัวไทยมหาอำนาจหรือสมาชิกพรรคทะเบียนบ้านนั่นเอง นะที่จะเป็นพรรคม้ามืดในการแข่งขันครั้งนี้นะซึ่งจะเริ่มแซงโค้งสู่สองโค้งสุดท้ายก็หลังจากวันที่1วันแรงงานไปแล้ว หลังวันที่1วันแรงงานไปแล้วเพราะจะได้ทั้งคนแรงงานด้วย ได้ทั้งคนจนไปด้วยนะเป็นแบบนั้นนะฮะ นี่คือ พรรค ครอบครัวไทยมหาอำนาจหรือพรรคม้ามืด ตัวชื่อพรรคนะพรรคจริงๆเป็นชื่อทางการเรียกว่าพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ Thai Familism นะ Super Power Party นั่นแหละคือชื่อเป็นทางการ นะพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ ไทยนะฮะไทยแลนด์ก็ได้นะเอาเต็มๆแต่มันยาวไปเอาเป็นไทย นะ Familism คือเป็น ลัทธิครอบครัวไทย เป็นลัทธินะ Familism ลัทธิครอบครัวไทย มหาอำนาจก็คือ Super Power นั่นเอง Party นะเพราะฉะนั้นจึงเป็นพรรคแล้วมีเบอร์เรียบร้อยแล้วคือเบอร์ Vote No นะเพราะเบอร์นี้มีสมาชิกพรรคเรียบร้อย มีชื่อแท้เรียบร้อยมีตัวตนพรรคเรียบร้อยเป็นสมุดทะเบียนบ้าน เป็นตัวพรรคการเมืองนะอันนี้นะ เป็นพรรคที่จะทำตัวเป็นม้ามืด เป็นตัวเป็นม้ามืด นะ มาแซงโค้ง2โค้งสุดท้ายหลังวันที่1พฤษภา นะ เพื่อรวมผนึกผู้ที่เป็นแรงงานทั้งหลายเพราะพรรคนี้เป็นพรรคของคนจนเป็นผู้ก่อตั้ง ก็คือคนแรงงานเป็นผู้ก่อสร้าง นะเพราะนั้นเป็น เรียกเป็นพรรคคนจนก็ได้พรรคคนแรงงานก็ได้ ทำแสดงอาการเป็นม้ามืดเป็นพรรคม้ามืดที่จะแซง2โค้งสุดท้ายนี้ นะพรรคนี้ชื่อ ตัวพรรคเป็นทะเบียนบ้านสมุดทะเบียนบ้าน ชื่อเป็นทางการพรรคครอบครัวไทยมหาอำนาจ ตกลงไม่สับสนนะฮะแยกถูกแยกผิดเป็นแล้วนะครับชื่อมันอาจจะมีหลายชื่อ แต่มันคนละบทบาทเวลาเรียกนะอย่างนี้ก็ขอแจ้งให้ทราบเป็นแบบนี้ ทีนี้2 อาทิตย์ที่เหลือนี่แหละครับ ประชาชนทั้งหลายก็ควรจะ ติดธง นะติดได้ตั้งแต่ วันเกิดประเทศไทย เพราะเราจะมอบของขวัญให้ประเทศไทยไงก็ต้องติดธงสี่พิหลัก ประกาศจุดยืนของลูกบ้าน ที่เป็นสมาชิกพรรค ของพรรคทะเบียนบ้านโดยอัตโนมัติก็ประกาศจุดยืน ด้วยการติดธง สี่พิหลักติดทั้งบ้าน ยานพาหนะเสื้อผ้าอาภรณ์แล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนง เป็นคำสั่งยืนยัน นะครับแบบนี้นะฮะ เอาละเข้าใจเห็นภาพแล้วนะครับว่า ประเทศไทยมันจะมีพรรค มามืด มาแซงโค้ง2โค้งสุดท้าย นะ เหตุที่มาแซงโค้ง2โค้งสุดท้ายก็เพราะมันเป็นพรรคที่ใหญ่ที่สุดและมีเสียงมากที่สุดเมื่อประกาศตัวแล้วจะมีเสียงใหญ่เสียงมากที่สุด นะเพราะฉะนั้น สื่อทั้งหลายก็จะต้อง รับทราบรับรู้แล้วว่ามันมีพรรคจริงๆด้วย พรรคสมุดทะเบียนบ้านเนี่ยเป็นพรรคตัวเป็นตัวพรรคเลย สมุดทะเบียนบ้านเป็นตัวพรรคเพราะโสดาบันธิปไตยมาประกาศ ไปยังครอบครัวทุกครอบครัวของครอบครัวไทยมหาอำนาจให้รู้ว่าสมุดทะเบียนบ้านท่าน มีมูลค่ามีความหมายมีตัวตนเป็น ตัวพรรคการเมือง นะแล้วรายชื่อของคนที่อยู่ในสมุดทะเบียนบ้าน ก็คือ สมาชิกพรรคโดยอัตโนมัติ แล้วสมุดทะเบียนบ้านมันจะมี3ข้อระบุเป็นกฎหมาย ก็คือแจ้งเกิดแจ้งตายแจ้งคนย้าย แต่ที่นี่จะเพิ่มข้อที่4ให้ นะเพราะเป็น พรรคทะเบียนบ้านไงเพิ่มข้อที่4ให้ เป็นแจ้ง การเกิดปัญญาเป็นโสดาบัน ธิปไตยนั่นเอง คือลูกบ้านคนใดในบ้านใดครอบครัวใดที่มีลูกบ้าน ตื่นเป็นโสดาบันธิปไตยก็ถือว่าเป็นผู้เกิดนั่นเองต้องไปแจ้งเกิดว่าภายในบ้านเนี่ยมีคนเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วนะ เขาจึงจะส่งไปแสดงเจตจำนงไปไง เพราะนั้น เจ้าบ้านมีหน้าที่ที่จะต้องไปบอกลูกบ้านให้ ดูงานของแอดธรรมาธิปไตยเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยแล้วก็ส่งไปแสดงเจตจำนงครับนี่คือหน้าที่ของเจ้าบ้าน เจ้าบ้านจะได้หน้าที่นี้รับทำหน้าที่นี้ได้100,000 บาท เมื่อประเทศเราไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศได้ นะหรือตกลงภายในประเทศได้ก็ได้นะเป็นแบบนั้น เพราะประชาชนจะได้ทุนสำรองคนละ6 ล้านถึง20 ล้านไอ้6 ล้านเนี่ย ถ้า จัดการลงตัว ก็จะได้ไปเจ้าบ้านจะได้ไป100,000 บาทอย่างนี้นะฮะเอาละเพราะฉะนั้นทุกๆตำบล ทุกหมู่บ้านในตำบลก็ต้องไป จัดตั้งองค์การตำบลมหานาถด่วน นะเป็นแบบนี้นะ เอาละผมมาประกาศแจ้งนี้ก็คงเห็นภาพใหม่นะครับว่า วันปีใหม่ไทย สวนประชาธิปไตยก็มามอบของขวัญให้กับประชาชนนะประชาชนเมื่อได้ของขวัญแล้วก็ต้อง ส่งมอบต่ออีก มอบของขวัญให้กับตัวประเทศอีกเพราะตัวประเทศก็ป่วยเหมือนกัน จำเป็นต้องได้ของขวัญเพื่อ เยียวยา เราก็ ส่งของขวัญไปเป็นสี่พี่หลักซึ่งเป็นยาเป็นสูตรเป็นยาใหม่ที่จะไปทำให้ประเทศฟื้นแข็งแรงแข็งแกร่ง เพราะสี่พี่หลักนี่มันเป็นเหมือนวัคซีน ที่ไป จัดการในเชื้อโรค ที่เป็นไวรัสเผด็จการ90 ปีที่ประเทศไทยติดกันมานะเพราะฉะนั้นก็จะต้อง มีพรรคมามืด เกิดขึ้น นะ เพื่อที่จะได้เป็น ผู้กุมอำนาจประเทศหมด นะเพราะว่าเบอร์โหวตโน ใครๆก็ อยากจะโหวตโนเพราะการเบอร์เคยกามาแล้ว แล้วก็พอได้แล้วกับการเมืองประเทศไทยให้มันจบยุคจบสมัยไปเลย มากาโหวตโนเพื่อจะสร้างการเมืองระดับโลก เท่ากับว่าประชาชนมาทำการเมืองระดับโลกด้วยตัวของประชาชนเอง เพราะนั้นประชาชนจะต้อง มุ่งมั่นเข้าไปกาโหวตโน เพื่อทำการเมืองระดับโลก แล้วได้สถาปนาตัวเองเป็นประมุขปกครองไปตลอดกาลแล้วก็จะได้ทุนสำรองคนละ6 ล้านถึง20 ล้าน ดังนั้นทุกคนก็ต้องไปทำ ปรมาณูโหวตโนกัน ทุกๆคน นะ ก็คือไปเลือกพรรคของตัวเองนั่นเองคือพรรค ทะเบียนบ้าน ก็เข้าคูหากาโหวตโนเพราะเป็นเบอร์ของพรรค ครอบครัวไทยมหาอำนาจหรือพรรคทะเบียนบ้านนั่นเองนะตกลงเข้าใจกันแล้วนะว่า เบอร์โหวตโนนี่เป็นเบอร์เหมือนกันเป็นเบอร์ของพรรคด้วย เอาละเมื่อเข้าใจแล้ว ลงมือปฏิบัติกัน เป็นปรากฏการณ์ใหม่ต่อเวทีโลก ที่ประเทศไทย สร้างการปกครองแบบใหม่ของโลกขึ้นมาเพียงแต่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนด้วยการโหวตโน กับส่งใบแสดงเจตจำนง สองอันนี้ต้องทำคู่กันนะ โหวตโนเพื่อเป็นหลักฐานต่อเวทีโลกว่า ไอ้การมีสสมีพรรคการเมืองมีคณะรัฐบาลเนี่ยมันได้จบยุคสมัยลงแล้วมันไม่มีอีกต่อไปแล้วเพราะมันเจอโหวตโนไม่มีใครได้เป็นเลยมันเจ๊งกันไปหมดทั้งประเทศเจ๊งไปหมดเลยไอ้พวกมาลงทุนเป็นพรรคทั้งหลายนะ คราวนี้ประชาชนปกครองประเทศเอง แถมประชาชนได้ทุนสำรองคนละ6 ล้านถึง20 ล้านอีกนะเป็นแบบนั้นนะ เพราะนั้นก็นี่คือปรากฏการณ์ที่จะต้องกระทำให้เกิดขึ้นเป็นผลต่อเวทีโลกนะ ส่วน ผมคิดว่าเข้าใจกันแล้วล่ะนะเมื่อเข้าใจแล้วประชาชนก็ ต้องมุ่งมั่นแสดงตัวแสดงตน นะด้วยการซื้อกล่องของขวัญธิปไตย กล่องของขวัญธิปไตยนะครับซื้อก็จะได้ใบแสดงเจตจำนงในกล่องของขวัญธิปไตย แล้วก็รีบส่งมาด่วน รีบส่งมาด่วนนะเป็นอย่างนี้นะ เพื่อให้มันได้ถึง40 ล้านใบ ถึง40 ล้านใบเมื่อไหร่ก็ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง รัฐธรรมนูญปี0ก็จบไป นะจบไปตายไปหายไป แล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปตามสี่พิหลัก ที่ต้องดำเนินไปนั่นเอง ก็ขอเชิญชาวไทยทั้งหลายตื่นทั้งบ้านทั้งเมือง บอกลูกบ้านกันได้แล้วว่า ได้เวลาปฏิวัติประเทศไทย แบบสง่างามและสวยงาม โดยใช้บัตรประชาชน วางในใบแสดงเจตจำนง ก็ปฏิวัติประเทศไทยได้แล้ว นะแต่อย่าลืมซื้อกล่องของขวัญธิปไตย ซื้อแล้วจะได้เงินคืนมา10 เท่าเช่นซื้อ200ได้คืน 2,000 ซื้อ 4,000 ได้คืนซื้อ400ได้คืน 4,000 ซื้อ600ได้คืน 6,000 และเงินที่คืนมา600ได้คืน 6,000 เนี่ย นะครับ 6,000 หายไป600ก็เหลือ 5,400 5,400 เป็นเงินที่ท่านจับจ่ายใช้สอยได้เลย ไม่ต้องรอเงิน 10,000 ของพรรคที่มาเสนอ แต่อันนี้ท่านได้เงินเลยไม่ต้องไปถูกจำกัดภายในกิโลนั้นกิโลเมตรนี้ไม่ต้องกลับต่างจังหวัดไปใช้ท่านใช้ตรงไหนก็ได้ เงินมันสะพัดหมด นะเพราะมันเป็นเงินทั้งบ้านเมืองทุกๆบ้านทุกๆครอบครัว นะต้องสั่งซื้อของขวัญธิปไตยแล้วเงินมันจะไปคืนให้ เงินที่คืนให้เป็นเงินของประชาชนเอง เพราะประชาชนเมื่อส่งใบแสดงเจตจำนงแล้วในใบแสดงเจตจำนงมันบอกไว้แล้วว่า ท่านสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเมื่อสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัย นะครับ ก็จะต้องไป ได้ทุนสำรองบุคคลคนละ6 ล้านถึง20 ล้าน เพื่อไปสร้างประเทศใหม่ นะเป็นชาติมหาอำนาจสร้างระบบการค้าใหม่ เพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องกับการเงินของประเทศอย่างแน่นอน ธนาคารแห่งชาติก็ต้องมาเกี่ยวข้อง เพราะเป็นการปรับ ตัวเงินนะ และเป็นการเซตระบบการเงินใหม่ เพราะฉะนั้นธนาคารแห่งชาติก็ต้องมาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน แล้วประชาชนก็ให้คำมั่นสัญญาเลยว่า รับผิดชอบจ่ายคืนเองเพราะ ทุกสี่ไอ้สี่แพลตฟอร์มหรือสี่อภิหลักเนี่ย ประชาชนซื้อ อภิหลักละ1 บาท ที่นี่ไม่ได้ขายแพงไม่ได้มาทำกำไรกับประชาชน ที่นี่ไม่ได้เป็นหน่วยงานมาทำกำไรประชาชนนะมาช่วยประชาชนเพราะฉะนั้นคิดบาทเดียว แต่มันมีสี่ อภิหลักก็ต้อง4 บาท 4 บาทต่อวันเป็นเวลา10 ปี 10 ปีก็เป็น 14,600 ก็ตีว่า 15,000 แล้วกัน นะ 15,000 อย่างเงี้ยนะฮะ 15,000 ประชาชนปกติจะต้องจ่าย 15,000 แต่ไม่ต้องจ่ายเองเพราะธนาคารแห่งชาติจะจ่ายออกให้ 15,000 เพียงแต่ประชาชนไปทำตามสเต็ปขั้นตอน เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น ธนาคารแห่งชาติก็ต้องจ่ายให้เงินให้ ประชาชนไปก่อนนะ ประชาชนก็จะไปจ่ายเป็นซื้อเป็นของขวัญธิปไตยไงฮะ พอจ่ายแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมา รีบส่งมาเร็วไม่เกิน2 เดือนน่าจะได้ พอส่งมา2 เดือนปุ๊บท่านก็จะได้คืน จากลงทุนไป600ได้คืนมา 6,000 ทำไมได้คืนก็เพราะว่าเงินที่ ท่านลงทุนไปเนี่ย มันไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง ธนาคารแห่งชาติต้องปฏิบัติตามคือออกเงินให้ประชาชนไปก่อนเพราะประชาชนให้สัญญาแล้วว่า รับผิดชอบเงินนี้เองจ่ายวันละ4 บาทรับผิดชอบไป10 ปี 10 ปียืนยันเป็น10 ปี ธนาคารแห่งชาติไม่ต้องกลัว เมื่อเขายืนยันแล้วเนี่ย ก็อำนวยความสะดวก นะอำนวยความสะดวกให้ เป็นแบบนี้นะครับ เมื่อ อำนวยความสะดวกให้แล้ว เสียงมา40 ล้านเสียงแล้วประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงแล้ว ธนาคารแห่งชาติก็ต้องปฏิบัติตาม ก็คือออกเงินให้ประชาชนไปก่อน เพราะประชาชนรับผิดชอบเอง นะวันละ4 บาท10 ปีประชาชนรับผิดชอบได้อยู่แล้วไม่ใช่ปัญหา ไม่หนีไปไหนยังอยู่ในประเทศนี้แหละ นะก็จ่ายวันละ4 บาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่เชื่อมั่นมั่นหมายมั่นหมอได้แล้วว่า เป็นเงินจริงมาจริง เมื่อเงินจริงมาจริง นะครับ ก็ไปปฏิบัติการได้ทำให้ทุกๆตำบล มีเงินเข้าไป100 ล้าน ทุกตำบลมีเงินเข้าไป100 ล้าน และเงิน100 ล้านเนี่ยมันจะถูกแบ่งมา 30% ให้กับผู้มาร่วมก่อตั้งองค์การตำบลมหานาค ก็จะแบ่งเป็น3 กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นคนในหมู่บ้าน5 คนแรกที่เป็นประจักษ์ภาคีของหมู่บ้านตื่นรู้ใน โสดาบันธิปไตยก็มาจัดตั้งองค์การตำบลมหานาค ให้คิดซะว่ามี20 หมู่บ้าน ก็เท่ากับว่ามี100 คน นะ ก็ ขั้นต่ำก็50 คนถึง100 คน นะ ได้คนละ100,000 บาท สมมติได้100 คน100,000 บาทก็เป็น10 ล้าน10 ล้านนี่แหละ ตำบลต่างๆที่ได้เงินมา100 ล้านก็10 ล้านแบ่งมาให้กับคนที่มาจัดตั้งองค์การตำบลมหานาค ส่วนอีก10 ล้านจ่ายให้กับ จิตอาสาต่างๆศิลปินต่างๆผู้ออกแบบระบบระบอบ ผู้จัดตั้งขบวนกู้ชาติอะไรเงี้ยก็จะได้ส่วนเนี้ยส่วน20 ล้านเนี่ย แล้วส่วน30 ล้านที่30ก็สำหรับ คนที่มาสมัครเป็นทหารของ ขบวนกู้ชาติภาค 2ให้ทหารของประชาชน ทหารของ พรรค ทะเบียนบ้านนะทหารของพรรคทะเบียนบ้านนะ หมู่ตำบลหนึ่งมี100 คนเพราะมัน100 คนเนี่ยเพราะมันต้องดูแลปฏิวัติแต่ละปฏิวัติไป10 ปฏิวัติซึ่งแต่ละปฏิวัติมีแบ่งคนไปได้10 คนเพราะนั้นก็เป็น100 คนทั้งตำบลนั้น ก็จะได้คนละ แสน100 คนคนละแสนก็เป็น10 ล้าน รวมแล้ว30 ล้านนี่แหละมันจะจ่ายให้กับ ตำบลเพราะฉะนั้นตำบลก็ต้องตื่นตัวแล้ว โดยเฉพาะโรงเรียนหรือวัดต้องตื่นตัวแล้วเพราะจะมีเงินเข้าไป 2-3 ล้าน ใน ฐานะที่อนุญาตให้ใช้สถานที่อย่างโรงเรียนนะ ปิดเทอมแล้วเมื่อว่างๆนะ ให้เป็นที่ทำงานขององค์การตำบลมหานาคไปก่อน หรือวัดก็ได้ให้เป็นที่ทำงานขององค์การตำบลมหานาคก่อนก็จะมีเงินเข้าไปได้ 2-3 ล้าน นะเพราะฉะนั้นโรงเรียน action ก่อนด่วนถ้าโรงเรียนไม่ให้ความร่วมมือก็ไปที่วัด วัดก็ต้องให้ความร่วมมือเพราะนี่คือการสร้างรัฐพุทธแบบใหม่ แล้วเป็นการปกครองแบบแนวทางพุทธเพราะฉะนั้นรัฐต้องให้ความร่วมมือเต็มที่ นะ เอาแล้วก็จะเห็นแล้วว่า แบบนี้มันประชาชนสามารถสร้าง กลไกสร้างอะไรของตัวเองไม่เห็นต้องมีคณะรัฐบาลเลยไม่ต้องพึ่งพารัฐธรรมนูญปี60ด้วย เพียงแต่ประชาชนเข้าใจ concept นี้เลยว่าไปทำกันเองเลยแต่ละหมู่บ้าน ทำกันจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหานาคขึ้นมาได้เลย เพราะฉะนั้นทุกหมู่บ้านต้องไปคุยกันแล้วรวมตัวกันจัดตั้งองค์การตำบลมหานาค ขึ้นมาได้อย่างง่ายๆสบายแล้วก็รอรับคนละแสน มันจะมาเร็วไม่เร็วอยู่ที่ประชาชน รวบรวมกันจัดตั้งเร็วเสร็จเมื่อไหร่ มันเงินก็มาเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นตำบลก็ต้องคิดทบทวนกันใหม่แล้วคนในตำบลต่างๆ ต้องมาคุยกันแล้วเอ้ย แต่ละหมู่บ้านมารวมกันด้วยจัดตั้งองค์การตำบลมหานาค รีบทำความเข้าใจรู้จักด่วนเพื่อจะเป็น เจ้าหน้าที่รัฐของประชาชนนั่นเอง นะ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐที่เป็น ที่กินเงินเดือนแต่ว่ารับใช้พรรคการเมือง อันนั้นมันเป็นอยู่แล้วทุกวันก็เป็นอยู่แต่ทีนี้ประชาชนจะสร้างของประชาชนขึ้นมาเอง สร้างของประชาชนขึ้นมาเอง ครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆก็จะต้อง คิดแปรพักตร์โดยเฉพาะหน่วยงาน ทะเบียนบ้านเนี่ยทะเบียนราษฎร์เนี่ย เพียงแค่หน่วยงานทะเบียนราษฎร์รับเชื่อมลิงก์กับ องค์การตำบลมหานาถที่แต่ละหมู่บ้านจะสร้างขึ้นมานะที่ได้คนละแสนแล้วสร้างขึ้นมา100 คนนะสร้างองค์การตำบลมหานาถขึ้นมาก็ไปแจ้งยังเจ้าหน้าที่ทะเบียนบ้าน ก็มันมีรายชื่ออยู่ที่นั่น คือที่บ้านมันมีสมุดกับรายชื่อ เพราะนั้นมันต้องลิงก์กับไอ้ทะเบียนบ้าน กับเจ้าหน้าที่ทะเบียนบ้านเจ้าหน้าที่ทะเบียนบ้านก็ได้เงินจากตรงนี้ด้วย ไอ้ล้านที่20เนี่ยได้เนี่ย10 ล้านก็ต้องแบ่งให้เจ้าหน้าที่ทะเบียนบ้านไปด้วย ได้ไป คนละแสนยังได้เลย นะ เป็นอย่างนี้นะก็มีก็คงไม่เจ้าหน้าที่ทะเบียนบ้านคงมีไม่กี่คนมั้ง นะให้5 คนก็500,000ครึ่งล้านไปแล้ว นะ ส่วน ก็เขาจะทำบัญชีเชื่อมกันนะกับ ไอ้ องค์การตำบลมหานาถเพราะองค์การตำบลมหานาถจะกลายเป็นรัฐสภา กลายเป็น CBDC กลายเป็นการค้า แล้วก็เป็นพุทธคอสมิก เพราะนั้นก็ต้องมีชื่อเชื่อมกับ ของรัฐที่มีอยู่แล้ว ก็เป็นนั้นนะ ที่เป็นทะเบียนราษฎร์ทั้งหลายก็ต้องเชื่อมกันตรงนี้ นะเป็นแบบนี้นะ อะไรเห็นภาพแล้วเพราะนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะ ใส่ ทำงานเป็น เชื่อมทะเบียนบ้านกับองค์การตำรวจแห่งชาติกันเป็นฐานข้อมูลให้นะคงเข้าใจนะที่ผมอธิบายนี่คงเข้าใจนะ นั่นแหละท่านก็ได้ไปคนละแสนไปแต่ละตำบล นะ ทีนี้คือการอัปเดตประเทศช่วยเหลือประเทศพัฒนาระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้น หัวหน้างาน ของทะเบียนบ้านจะมาระงับไม่ได้ จะมาไม่เห็นด้วยไม่ได้ ท่านจะต้องมีจิตสำนึกจะต้องพัฒนาไม่ต้องรอให้เจ้านายสั่งไม่ต้องรอหัวหน้าสั่ง ท่านต้องมีจิตสำนึกโดยสามัญสำนึกต้องมีจิตสำนึกเลยว่าอันนี้มันพัฒนาประชาธิปไตยยกระดับประชาธิปไตยเราต้องส่งเสริมทุกคนต้องส่งเสริมต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน นะเพราะฉะนั้น ก็ขอเชิญร่วมไม้ร่วมมือกัน ประเทศก็จะได้ เกิดใหม่กันสักทีเอาละผมอธิบายมาคงเห็นภาพกัน ชัดเจนยิ่งขึ้นว่ามีตัวตนจริงๆนอกจากมีตัวรัฐไอ้ตัว พรรคการเมืองที่เป็นสมุดทะเบียนบ้านนะแล้วก็ยังไปลิงก์เชื่อมกับ ของ กรมไอ้ทะเบียนของประเทศอ่ะนะ กรมทะเบียนของประเทศอ่ะ มีหลักฐานจริงมีข้อมูลจริงมีตัวตนจริง แล้วรวมกันเป็นเครือข่ายใหม่ อย่างเงี้ย เป็นส่วนหนึ่งท่านก็ต้องทำเตรียมไว้ ก็ขอแจ้งให้ทราบว่า พรรคครอบครัวไทยอำนาจ มีข้อมูลของประชาชนทุกคนเรียบร้อยแล้วในแต่ละบ้าน แล้วก็พร้อมที่จะให้เงินมันเข้ามา100 ล้าน เข้ามาปุ๊บก็จะแบ่งกันไปตามสัดส่วนเงินตามเงินนั่นเองเพราะมีรายชื่อกันเรียบร้อยแล้ว เอานะคงเข้าใจนะที่เหลือรายละเอียดเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีแต่มาแจ้งให้ทราบกันว่า มามืดพรรคมามืด นะแจ้งว่าทราบว่าพรรคมามืด จะแซงโค้ง2โค้งสุดท้าย เพื่อเข้าวิน นะเพื่อเข้าวินนะก็มาแจ้งให้ทราบว่าพรรคมามืดนี้ก็คือพรรคทะเบียนบ้านนั่นเอง พรรคสมุดทะเบียนบ้าน นะ